เราต้องทำความรู้จักกันไว้นะเดี๋ยวเวลา
เกิดเหตุซ่อมร้านไปประมาณหกหมื่นยังไม่จบ
หกหมื่นค่ะหกหมื่นนี่คือยังคือคู่กรณีเนี่ยค่ะที่ขับรถถอยชนร้านน่ะมานั่งทานอยู่กับเพื่อนเพื่อนเขาเนี่ยมาก่อนแล้วประมาณสักสี่ทุ่มเขาก็ขอตัวกลับ ก็รู้สึกว่าเขาขึ้นไปสตาร์ทรถอยู่บนรถแป๊บหนึ่ง เราก็ไม่ได้คิดอะไรพอแกก็ถอยเข้ามาเลยโดยที่ทางร้านไม่รู้เลยว่าทำไมถึงถอยแต่พอ คุยกับแกแกบอกว่าแกทำงานหนักมาสองวันก็วูบคือโชคดีที่ก่อนหน้านั้นมีลูกค้าโต๊ะหนึ่งออกไปก่อนหน้าสิบนาทีเองไม่งั้นก็น่าจะเกิดการสูญเสียมากกว่านี้
อ๋อก็คือเบื้องต้นตอนที่ถอยชนเนี่ยคือลูกค้าในร้านเราไม่มีแล้วหมดแล้ว
ค่ะมีลูกค้าอยู่โต๊ะ
ถอยชนนะครับเราในร้านเรามีลูกค้าอยู่ไหมครับ
มีลูกค้าโต๊ะด้านนอกโต๊ะเดียวค่ะเพราะว่าวันนั้นโชคดีว่าเป็นวันที่ฝนตกลูกค้าร้านเลยน้อยแล้วลูกค้าที่นั่งอยู่ตรงที่รถชนน่ะก็เพิ่งลุกกลับออกไปพอดี
อืมเบื้องต้นคู่กรณีรับผิดชอบอะไรบ้างครับ
เอ่อตอนนี้คู่กรณีมาแสดงตัวแล้วนะคะว่าจะไกล่เกลี่ยส่วนเรื่องค่าเสียหายเรายังตกลงกันไม่ได้ค่ะซึ่งทางร้านก็ได้แจ้งความเป็นลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อนแล้ว
อืม
แต่ถ้าถ้าไกล่เกลี่ยกันรู้เรื่องก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไร
ร้านเราได้รับความเสียหายอะไรบ้างครับพี่
เอ่อก็มีในส่วนของตู้พ่นฆ่าเชื้อนะคะแล้วก็ โต๊ะเฟอร์นิเจอร์แล้วก็ส่วนเวทีเครื่องเสียงตรงส่วนด้านนี้ค่ะเสียหายหมดเลย ตามในภาพอะค่ะ